มาพี่น้องมา ส้มตำ ส้มตำไอ้ กับขนมจีน ตำ ตำ ปลาดุก เป็นแผ่นดินไหวมือว่านมันกระโดดขึ้นมา <laughs> กระโดดกระโดดขึ้นมา เอิกเอิกเดียว กินสมแก่ วิ่งเวียนพี่น้อง
คือหมู่บ้านก็ตกใจอะเนาะ
มา ตกใจ ตกใจหมดเลยอืม เกิดแซ่บมาก
อ่ะส้มตำ
ไม่เอายังไม่อยากกินเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมายังไม่ได้พักผ่อนเลยนะเนี่ย
อืม
เหรอหนูจะไปไหนเอง
ผ้าเหลืออีกเครื่องนึง
จะไปไหน
จะไปเอาถ้วย
อ๋อ
ถ้วยจะมาไหว้เมื่อวานมันพระยังไม่ได้ไหว้พระก็แผ่นดินไหวไงเลยเวลาไหว้ หนูอุตส่าห์เข้าบ้านมาบ่ายสองกว่าพี่สาก็ยังไม่ได้
อืม เออ
กว่าจะได้มาอาบน้ำก็บ่ายสามครึ่งแล้ว นั่นแหละเพิ่งเข้ามา
เออ
เอาขวดมาวาง
อืม
ก็
แซ่บปะ อืมดูสิมึงเนี่ยเป็นรสชาติ
ขนม
เออเนาะต้องกินมือให้สิแซ่บ เอ้ย อือหือ อืม อร่อย
ปลาดุกย่าง
จะสิกินหยังแต่ละมื้อเนาะ
อืม
เริ่มกินจังซี่
ตกใจไปต่างๆไปนะเมื่อวานเนี่ยเนาะ เอา
เกิดมาห้าสิบปี บ่เคยเห็น กำลังเพิ่งเห็นเนี่ย
โอ้ผัก
ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย มีกำลังใจสู่งานต่อไปพี่น้อง สวงเลยเด่น อืม
ใส่พริกอะไรที่เผ็ด
อืม
ว้าแซ่บๆพี่น้องโอเคครับ บ๊ายบายกำลังใจนะครับ